สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตามหาผู้ใหญ่บ้านสุขใจแลนด์ <laughs> เจอแล้วนะคะนี่คือเป็นค่ะ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ ผมวิชยะนะครับ ชื่อเล่นมูลนะครับผม
ค่ะ เป็น
เป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับ
เป็นเจ้าของร้านที่นี่ เป็นต้องบอกว่าเป็นเจ้าของร้านหรือว่าเป็นแลนด์อะไรสักอย่างหรือเปล่าเอ่ย
<laughs> เป็น Landmark ใหม่ด้วย หรือว่าเป็นที่เที่ยวใหม่ของคนอุบลเราครับ มีโอกาสกลับมาบ้านครับ อยากมาสร้างสิ่งดีๆให้กับหมู่บ้านครับ สร้างงานแล้วก็สร้างอาหารที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นคนอีสานของเราครับ
ค่ะ
ให้ให้ได้กินของอาหารที่มันอร่อยอร่อยครับ
ค่ะ
อาหารอร่อยอร่อย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในสุขใจแลนด์นี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ครับ ครับ ใช่ครับ รับร่มก่อนไหมครับ เดี๋ยวแดด
รับร่ม
เอาร่มก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีหมวกแล้ว
โอเค
เพราะว่ามาสุขใจแลนด์เนี่ย
<laughs> ครับ
ต้องแต่งตัวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ พอมาถึงนะครับ ก็คือจะมีน้องๆสาวๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ไว้คอย
อ๋อ
รับเพื่อจะพาลงซุ้มนะครับ
ค่ะ
จะลงแต่ละซุ้มเลือกเลยตามอำเภอของเรานะครับ ไม่ใช่ตามอำเภอใจนะฮะ
ค่ะ
ตามอำเภอในอุบลราชธานีครับ ซุ้มก็จะมีทุกอำเภอเลย
อ๋อ
มีแหล่งท่อง
มียี่สิบห้าอำเภอด้วย
ครับ มีแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ ก็แหล่งท่องเที่ยวอีกแปดแหล่งท่องเที่ยวครับ ก็คือ
ในตรงนี้
ในตรงนี้ใช่
แหล่งคำว่าแหล่งท่องเที่ยวนี่เป็นสัญลักษณ์ยังไงอะคะ
ก็จะเป็นอย่างอ่าก็จะเป็นซุ้มต่างๆครับที่ติดป้ายไปก็จะมีช่องเมกหาดคูเดือ
อื ม อื
ผาแต้ม
ม ค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้ พอมาถึงนี่ก็จะอันนี้จะเป็นที่ล้างมือนะครับก่อนที่จะเข้าไปก็จะมีสบู่มีเจลล้างมือแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ
นี่ อ๋อ อ๋อมีเจลล้างมือตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ ครับ ก็คือล้างแล้ว
ก่อนที่เราจะไปแต่ละอำเภอใช่ไหม
ใช่ครับ ล้างมือก่อนนะครับ
อ้ายน้ำร้อน ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ทางร้านก็จะมีผ้านะครับ
<laughs> อื
เป็นผ้าฝ้ายนะครับทอมือของของ
ม ค่ะ อืม
ชุมชนนะครับ ที่ที่เราสนับสนุนนะครับ
อยู่นี่จะไม่ได้ใช้ทิชชู่
ไม่ใช้ทิชชู่เลย อันนี้ก็คือเช็ดมือเสร็จก็คือจะมากองไว้ที่นี่นะครับ
อ่า
พอ
อืม
เต็มหมดก็คือพอหมดตรงนี้ปุ๊บทางร้านก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆครับ
ค่ะ เปลี่ยน อืม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ทางเดินนี้เราจะเป็นทางเดินแบบ
เป็นเป็นไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่
ใช้ไม้ไผ่ก็คือ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าหมู่บ้านโนนน้อยเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นหมู่บ้านที่ทำเกี่ยวกับไม้ไผ่
อืม
เป็นเทียบจะว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของของบ้านโนนน้อยเลยคือเรื่องไม้ไผ่
ค่ะ อืม เด่นเลย
เด่นเลย เพราะฉะนั้นก็คือคอนเซปต์ของเราก็คือว่าการกลับบ้านครั้งนี้ก็คืออยากให้ใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือไม้ไผ่นี่แหละ
อืม
ไม้ไผ่
ทุกซุ้มเลย
นะครับทุกซุ้มเลยจะเป็นไม้ไผ่หมดเลย
ค่ะ ไม้ไผ่แล้วก็ทางเดิน
ครับไม้ไผ่ทั้งพื้นทั้งทางเดินทั้งเสาอะไรจะเป็นไม้ไผ่หมดเลย
ค่ะ วัด วัดระยะทางเดินไหมคะว่ากี่เมตร
อ้าว
เป็นกิโลไหมเนี่ย
เจ็ดร้อย <laughs> เกือบกิโลหนึ่งครับ
<laughs>
เกือบกิโลหนึ่งเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรครับผม
เกือบเป็นกิโลใช่ไหมคะ อา เนี่ย แต่ละที่เรา ท เดินตามซุ้มมาเราก็จะเห็น
สังเกตผักที่ปลูกก็คือจะเป็นผักสวนครัวแล้วก็คือเป็นคือทุกจุดที่ปลูกก็คือต้องกินได้
ค่ะ อืม อืม
และใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
ครับ
ทุกจุดที่ปลูก
เผื่อบางทีเหลือจากครัวเราก็สามารถเก็บตรงนี้เนี่ยให้ลูกค้าติดไม้ติดมือไปทำกับข้าวที่บ้านได้
อืม กลับบ้าน อืม อันนี้ต้นมะละกอกำลังปลูกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ต้นผักอีตู่บ้านเรา
ผักอีตู่ใช่แมงลักครับโหระพา
อามีมะเขือโหระพา
มะเขือพริกครับ
ค่ะ
สะระแหน่
อา ตรงนี้เรามาถึงตรงนี้นี่จะเป็น
พอมาถึงตรงนี้เนี่ย
ไฮไลต์วงกลมอะไรยังไงคะ
ไฮไลท์วงกลมตรงนี้เนี่ยก็คือ
เอาไว้ให้เด็กวิ่งรอบเหรอคะ หรือว่าไง?
อันนี้ก็คือจะเป็นที่เล่นของเด็ก
เด็กจะลงเลยแล้วกันนะคะลองเลยนะ
จะให้เล่นทราย <laughs> เป็นทรายแต่ว่าตัวนี้ก็คือพอดีฝนตกนิดนึงก็เลยเนี่ยก็คือส่วนใหญ่คือเด็กจะมาเล่นตรงนี้
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ที่ล้อมกรอบไว้ตรงนี้
ประหนึ่งว่าเป็นสนามเด็กเล่น
เพื่อ ถูกต้องครับ
อา
เดี๋ยวจะเอาชิงช้ามาลงตอนนี้ยังยังทำไม่เสร็จดี
ค่ะ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นเนาะ
ก็จะมีชิงช้าอันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นครับ
มีดินทราย เหมือนเล่นขายของ
ก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ให้เด็กเล่นขายของครับ
โอ้โฮ แต่ละพื้นที่ก็จะเป็นแบบเหมือนมีดำนาด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่า
อ่าตอนนี้กำลังตกกล้าไว้ครับ ก็คือทำแปลงกล้าข้าวไว้ตรงนู้นนะครับ ก็คือมีสาม สามแปลง
พื้นที่ตรงนี้
จะมีข้าวไรเบอรี่
ประมาณกี่ไร่อะคะ
ยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบ ไร่
ยี่สิบไร่ครับ
โอ้โฮ แต่ละซุ้มก็จะห่าง ๆ ๆ กัน ปลอดโปร่งโล่งสบายอากาศลมเย็นสบาย
ปลอดโปร่งโล่งสบายครับผม
เหมือนเรามาอยู่ทุ่งนาบ้านเรา หรือว่ายังไงคะคอนเซปต์
ใช่ใช่ครับ คอนเซปต์ก็คือเหมือนอยากให้ทุกคนเนี่ย
อา
คือผมมีความสุขทุกครั้งเวลาแต่ก่อนเนี่ยผมจะอยู่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเวลากลับมาบ้านก็จะเป็นช่วงเทศกาล
อา อา
อ่าก็พอมาถึงบ้านปุ๊บแม่ก็จะบอกว่าอ่ะไปสูบปลานะ
อา
อ่ะไปหาปลานะก็จะลงไปทุ่งนา
ค่ะ อา
พอลงไปทุ่งนาปุ๊บเนี่ยก็คือคอนเซปต์อาหารของร้านเราก็จะเหมือนว่าเราไปอยู่ในทุ่งนาพอเข้าทุ่ง
อืม
เข้าเถียงนาไปเนี่ยเถียงที่เป็นหญ้าคาเนี่ย
ค่ะ
อ่าหญ้าคาหญ้าแฝกเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกเย็นสบาย
ค่ะ อืม
ทุกคนที่มาที่นี่ก็คือเดินสะพานร้อนๆก็จริง
ค่ะ แต่ลม
แต่พอ เข้าไปในซุ้มเนี่ยจะรู้สึกเย็น
อืม
จะรู้สึกเย็น
ค่ะ
แล้วก็เหมือนให้อารมณ์มาพักผ่อนอ่ะ
อืม จริง ๆ เดี๋ยวเราลองเข้าซุ้มที่อำเภอนาเยียก่อนเลยแล้วกันนะคะเข้ามาภายในซุ้มแต่ละซุ้มเห็นบอกว่าเหมือนไปนาจริง
อ่า อ่าลองลองลองเข้าซุ้มดูครับ ครับ อ่า
ๆ
ครับก็คือโอเคก็ถอดรองเท้าก็คือบรรยากาศมาปุ๊บก็คือ
เป็นยังไงคะเข้ามาในนี้ ค่ะ
เราก็จะมีเบาะรองนั่งครับ
อาเป็นเบาะรองนั่งให้
อ่ามีเบาะรองนั่งครับ
ซุ้มเท่ากันแต่ละซุ้มไหมคะ แต่ละซุ้มนี่เท่ากันไหม?
ซุ้มจะมีซุ้มใหญ่อยู่สองซุ้มครับก็คือซุ้มเล็กจะมีอยู่สามสิบซุ้ม
อ้อ อันนี้คือถือว่าใหญ่หรือเล็กคะตรงนี้?
อันนี้ถือเป็นซุ้มใหญ่ครับสามารถนั่งนั่งทานได้ได้ยี่สิบสิบคนได้ตรงนี้ใช่ครับ
ซุ้มใหญ่อุ๊ยทำไมนาเยียได้ใหญ่กว่าเพื่อน ประมาณนี้โอ้โฮ ชิลมาก
คือเวลาอารมณ์เหมือนว่ากินข้าวเสร็จเนี่ยคือเหมือนเหมือนเอนกายเลยครับนั่งแล้วก็คือเหมือน
อืม นอนพิง
อ่าพิงหลังอย่างเงี้ยครับสบายสบาย
โอ๊ยสบาย <chuckles> ได้บรรยากาศคุยกันแบบครอบครัวสบาย
<laughs> ครับ ใช่ใช่ก็คือเหมือนครอบครัวมานั่งมานั่งกินข้าวที่ทุ่งนาแล้วก็คุยกันเป็นส่วนตัวแต่ละซุ้มก็จะห่างกัน
ๆ อืม อืม ค่ะ ห่าง เว้นระยะห่างห่างเยอะเลย
ห่างครับ สิบกว่าเมตรครับสิบกว่าเมตรเว้นระยะห่างพอเข้ามาก็จะเย็นแล้วก็จะมีพัดลมให้ทุกซุ้มเลย
ค่ะ อา มีพัดลมไม่ต้องห่วงมีหมอนมีที่พิง
มีพัดลมให้ทุกซุ้มใช่
มีพัดลม
สังเกตสังเกตปลายปลายหญ้านะครับปลายหญ้าอ่าปลายชายคาก็จะจะลู่ลมครับก็คือมันจะรู้สึกว่าโอเคลมลมจะเย็นสบาย
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยเย็นอะเย็นๆ ลมเอื่อย ๆเรื่อย
ใช่
ๆ นะคะ
<laughs> ครับผม
ในตะกร้ามีอะไรคะ ไปดูหน่อยนะ
ในตะกร้าของเรา <laughs>
<chuckles> เหมือนเตรียมเครื่องไปนา
ในตะกร้าของเราเหมือนเตรียมเครื่องไปนาครับก็คือนี่ครับผม
ค่ะ แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
โอเคมีอะไรบ้าง
อ่าเราจะเติมในนี้ก็จะมี
นี่ ขันน้ำ
แก้วน้ำของเราครับผมเป็นขันเย็นครับ
แก้วน้ำอา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมี
ถ้วย
ถ้วยแบ่งนะครับ
อาถ้วยแบ่ง
อ่ามีถ้วยแบ่ง
อา
แล้วก็จะมีผ้า
อา เอาไว้เช็ด
ทางร้านเราจะไม่ใช้ผ้าไม่ใช้กระดาษทิชชู่นะครับโทษที
ค่ะ
จะใช้ผ้าฝ้ายนะครับอ่าสำหรับเช็ดมือเช็ดมือเช็ดปากนะครับใช้ตรงนี้นะครับ
อา ผ้าฝ้ายอย่างดีเลยนะ ค่ะ ได้เลย
พอเช็ดก็คือทางร้านเราก็จะเก็บแล้วก็คือทำการซักแล้วก็ฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็ค่อย
สะอาดปลอดภัย
เสิร์ฟต่อไปใช่ครับ
มีช้อน
ในนี้ก็จะมีช้อน
มีจาน
อ่าบ้านเราก็จะเรียกบ่วงนะครับ
อามีโอ้
แล้วก็จะมีช้อน
แต่ละตะกร้านี่หลายเซตเลยนะคะ
อ่า
ประมาณกี่เซตห้า
ก็จะมี
เซตขึ้น
อ่าจะจัดไว้หกเซตครับ
หกเซตใช่ไหมคะหกเซตขึ้น
ครับถ้าลูกค้ามาแปดทางน้องๆเขาก็จะเติมให้อีกสอง
อ่า เพิ่มได้ อื
ครับ
ม นี่คือ
ทางน้ำก็คือเราจะมีวางไว้อย่างนี้ก็คือจะมีน้ำเปล่าสามน้ำโค้กสองอ่าสำหรับเลือกทานได้ครับ
อา อืมพอมาถึง เดินเข้ามาถึงในซุ้มก็
จะกินหมดเท่าไหร่ไม่ว่ากันก็คือค่อยแจ้งที่เคาน์เตอร์อย่างเดียวว่าโอเคน้ำหมดไปสามนะโค้กหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ อืม นี่คือความสะดวกสบายที่เราเข้ามาอยู่ในซุ้ม
ครับ
หรือว่าเถียงนาน้อยบ้านเรานี่แหละ
ฮะ เถียงนาน้อยบ้านเราครับผม
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูอีกนิดหนึ่ง พิกัดตรงนี้อยู่ที่บ้านอะไรนะคะ?
อ่าที่ตั้งตรงนี้อยู่ที่บ้านโนนน้อยครับบ้านโนนน้อยหมู่หนึ่งนะครับตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบ
อืม ค่ะ ค่ะ
อุบลราชธานีครับ
ต้องบอกว่าเป็น Landmark ของจังหวัดอุบลราชธานีที่ใหม่
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิงแต่ก็จะจะพยายามให้เป็นอย่างนั้นครับก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยคิดซะว่า
อา
สุขใจแลนด์ตรงนี้เนี่ยสุขใจแลนด์อุบลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวหรือ
ค่ะ
Landmark หรือแหล่งพักผ่อนของคนอุบล
อุ๊ยลมเย็นจนขนลุกอะ
สุขใจจริงๆ สุขใจจริงๆค่ะ
ครับ
โอ้โห บรรยากาศคือแบบโล่งสบายลมเย็นมาเรื่อยๆ
ครับ
เห็นบอกว่ามี แปด สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า เจ็ด นะคะ
อ่าแปด
เจ็ด
สถานที่ครับ
อ่ะ แปดสถานที่เนี่ยเราผ่านมาที่ภูจองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ครับก็จะมี อ่าอันนี้ภูจองนายอยครับ
อ๋อ
อ่า อันนี้ภูซุ้มภูจองนายอย
ติดถนนเลย
ติดถนนเส้น สองสองหก ครับ
คือสะดวกสบายมากค่ะคุณผู้ชม
ทางหลวงหมายเลขสองสองหก ครับ
ถ้าขับผ่านเส้น สองสองหก มองมาทางซ้ายมือ ถ้าเรามาจากตัวจังหวัดอุบลราชธานี
จะอยู่ทางซ้ายมือครับ
จะอยู่ทางซ้ายมือ
เลย
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งหวายมาประมาณสักหนึ่งกิโล
อืมค่ะ
อยู่ซ้ายมือเลย
โอ้โห
สังเกตซ้ายมือจะเห็นกระท่อมเยอะๆครับ
ค่ะ
มีที่เดียวในอุบลมีที่เดียว
แน่นอนว่ามีที่เดียว
แน่นอน มีที่เดียวแน่นอน
ค่ะแล้วถ้ามาที่นี่อาหารนี้ต้องเป็นแบบไหนคะ
ครับ อาหารเนี่ยก็คือจะเป็นอาหารอีสาน
อืม ค่ะ
พื้นบ้านจริงๆครับ
อ่า
ก็จะเป็นอาหารอีสานพื้นบ้านจริงๆ ก็จะมีพวกอ่าปลาช่อนเผา
อืม
อ่ามีป่นปูลาบป
อ่า
ู
ค่ะ
อ่าตำกุ้งสดแจ่วกุ้งอ่ะนะครับก็คือก้อยกุ้ง
ค่ะ หากินยากนะ
อ่า แล้วก็จะมีป่นปูป่นปลาพวกนี้ครับ เป็นอาหารอีสานนึ่งปืลานึ่งไก่
อ ม โอ
ไก่ใต้น้ำ
้ ค่ะ
หยอยไก่
โว้
ครับ ก็จะเป็นพวกนั้น เป็นอาหารอีสานจริงๆครับ
<laughs> เสิร์ฟมาแบบเป็นจานหรือแบบเป็นถาด
มี อ่า เสิร์ฟมาเป็นถาดครับ
ค่ะ
อ่า บ้านเฮาเอิ้นผ้าเข่าเนาะ
ค่ะ
อ่า บ้านเฮาเอิ้นผ้าเข่าใส่ผ้าเข่ามาให้ เป็นกระด้ง
แป๊บนึงนะ
ใส่เป็นกระด้งกระด้งมากครับ ฮะ
สุขใจแลนด์ของเรานี่เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ
อืม
เปิดทุกวันคือจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
อ๋อ ตั้งแต่เวลา
ก็คือตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งครับ เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น
อืม เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นทุกวัน
ครับผม ครับ
เห็นบอกว่าแต่ละช่วงฤดูกาลเนี่ย ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย มาทำกิจกรรมที่สุขใจแลนด์ของเราได้ด้วย
คือ ใช่ครับ ก็คืออย่าง
อืม
อย่างเช่นฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตอนนี้เป็น
ค่ะ
เป็นนาข้าว
ค่ะ
นะครับ เป็นต้นกล้านะครับ
อ่า
ก็คือพอถึงตอนสามารถถอนกล้าได้
ค่ะ
เผื่อลูกค้าต้องการที่จะ
ลงมือทำ
อ่าลงมือทำเอง
อ่า
ก็ทางเราก็จะมีเสื้อแบบเนี้ย
อ่านี
อ่าเสื้อแบบนี้แล้วก็จะมีหมวก่นะครับ
ชุดสุขใจ
แล้วก็จะมีรองเท้าให้สำหรับที่ใครอยากถอนต้นกล้าเอง
เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีปักดำด้วย มีดำเองด้วย
อ่า ถ้าใครอยู่ในเมืองอยากจะกลับมาคืนถิ่น
ใช่ ใช
อยาก่จะลองลงดำแบบ แล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินไปแบบนี้ได้อีกหนึ่งบรรยากาศ
ใช่ ได้อีกหนึ่งบรรยากาศครับ
คือได้ feel มาก นอกจากช่วงของดำนาแล้วเกี่ยวข้าวเหรอคะ
เกี่ยวข้าวก็เช่นกัน
อืม
เราก็จะมีเคียวเตรียมไว้เลย
ค่ะ
ชุดฟอร์มของเราเหมือนกันสุขใจแลนด์
ค่ะ ชุดฟอร์มแบบนี้อ่าสุขใจแลนด์มีหมวกสวยๆด้วยนะคะ
สุขใจแลนด์ครับผม ใครอยากเกี่ยวแม้กระทั่งผักก็ดี ใครอยากเก็บกลับบ้าน
ค่ะนี่
ใครอยากเก็บกลับบ้านก็คือค่อยไป
ค่ะ
อ่า ชั่งกิโลที่โน่นก็ได้ครับ เราก็จะ
อ๋อ
อ่า คือราคาเหมือนตลาด
ค่ะ
ครับ เราก็จะมีให้เก็บ
เก็บเองเลย
เก็บเองเลย
เฮ้ย เก
ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
๋เก๋เก๋เก๋ โอ้ สุขใจจริงๆ สุขใจแบบวิถีแบบบ้านๆ
<laughs> ครับ
บ้านเราจริงๆนะ มาที่สุขใจแลนด์นี่คือครบเลย ท้ายนี้ มูลอยากมีอะไรอยากจะฝากชวนเชิญคนที่แบบ เฮ้ย ไม่เคยได้สัมผัสแบบนี้ กลับมาเห็นอีกทีนึงย้อนวัยในช่วงเด็กๆของเรา นิดนึงค่ะ
ครับ คือตรงนี้อยากจะฝากนิดนึงนะครับ ก็คือว่า
อืม
ลูกค้าทุกท่านนะครับลูกค้าทุกคนนะครับที่มาที่นี่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือว่า อยากให้นึกถึงตอนที่เราเนี่ย มีความสุขก็คือทุกครั้งที่เราห่างจากบ้าน
ค่ะ
แล้วก็กลับมาบ้านอีกทีหนึ่งหาพ่อหาแม่เนี่ย
อืม
ก็คือบรรยากาศตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราอยากให้เกิดภาพนั้นขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พอมาถึงปุ๊บ
อา
เราจอดรถมาปุ๊บ เรามาเจอบรรยากาศปุ๊บ
ค่ะ
โอเค มีที่ล้างมือ
อา
มีนู่นเนี่ย แล้วก็คือเดินเข้ามาซุ้ม
เลือกเลย
อ่า เลือกเลย เหมือนเถียงนาเลย เหมือนไปนาเลย
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีอาหารเหมือนอารมณ์ที่ว่า
อืม
พ่อแม่พาเราไปทุ่งนาแล้วได้กินอะไรบ้าง
อา ค่ะ
อาหารก็จะมีอย่างนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนเผา
อา
อาหารอีสานจริงๆ ก็คือมีก้อยปลานะครับก้อยปลา
ค่ะ ค่ะ
มีลาบปลา
อา
มีต้มไก่นะครับ
ว้าว
แล้วก็จะมีหมก แล้วก็อาหารตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นไข่มดแดงนะครับ
อา อาหารชั้นสูงก็มี
อ่าไข่
เห็ดมีไหมคะ เห็ด เห็ด
เห็ดมีตามฤดูกาลครับเห็ดโคนเห็ดโคน
เออเห็ดป่าเห็ดป่า เห็ดโคน
เห็ดผึ้งครับ
อา
เห็ดเผาะครับ มี มีแกงเห็ดพวกนี้ มีแกงหน่อไม้
โอ
มีหมกหน่อ้ไม้
สุดยอดเลย
แกงหน่อไม้ส้ม อะไรพวกนี้ครับ
มาถูกทางแล้ว <laughs> ชอบ
<laughs>
ชอบอาหารอีสาน
ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเหมือนว่ากินอาหารคือทุกคนถ้ามาที่นี่จะนึกถึงตอนวัยเด็กแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีเออ อีกเมนูหนึ่งลืมบอกก็คือจะมีกระดองปูจีครับ
ค่ะ ว้าว
อันนี้ก็เป็น signature ของร้าน
ปูนา
ปูนา
หอมๆอืม
ปูนาหอมๆเราจะคัดเอาเฉพาะมันปู
ค่ะ
แคะก็คือหนึ่งตัวเนี่ยจะได้นิดเดียว
ค่ะ
แคะออกมาแล้วมารวมกันแล้วก็ผส้มตรงนั้นก็คือก็คือตักใส่กระดองนะครับ
โอ ค่ะ
แล้วก็จี่
อืม
จี่ทีนี้มันก็จะหอม หอมมันปูอะครับแล้วก็ใช้ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วทีนี้ข้าวที่นี่เนี่ยจะใช้เป็นข้าวอัญชัน
โอ้นึกภาพแบบฟินเลย นึกภาพแล้วฟินมาก ค่ะ อา ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้ก่อนค่ะ
อ่าข้าวอัญชัน
อืม
ข้าวอัญชันก็คือจะสีจะออกสีม่วงๆ
ค่ะ
ฟ้าๆ น้ำเงินน้ำเงินประมาณนั้นสวย
สวย ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่ที่เมนูอีกทีหนึ่งที่ที่เราหาร
อาแล้วที่สำคัญเห็นบอกว่าที่นี่มีน้ำสมุนไพรให้ทานด้วย
ใช่ ก็จะมีตั้งแต่หลายเมนูเลยครับ ก็จะเป็นน้ำสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะตูมเก๊กฮวย
อืม
กระเจี๊ยบ ประมาณนี้ครับ เยอะๆ ประมาณสักจำผมจำไม่ได้
ค่ะ
ก็ก็หลายเมนูอยู่นะครับ
เอาเป็นว่าสอบถามเพิ่มเติม ถ้าอยากจะมาสุขใจแลนด์เนี่ย บอกเบอร์หรือว่าเข้าไปดูได้ที่ไหนบ้าง ยังไงบ้าง
อ่าเข้าไปดูในเพจก็ได้ครับ
ค่ะ
ในเพจสุขใจแลนด์อุบลราชธานี
อืม
หรือว่า
ค่ะ ภาษาไทยใช่ไหมคะ?
ภาษาไทยครับ
ค่ะ
หรือจะปักหมุดเวลาจะเดินทางก็คือสุขใจแลนด์อุบลราชธานีเลย
อืม ค่ะ
มาที่นี่ อ่า แล้วก็เบอร์ติดต่อก็จะเป็นศูนย์
ค่ะ
เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สาม สี่ ห้า หก ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมรับรองว่ามาที่สุขใจแลนด์ต้องฟินกันอย่างแน่นอน ไม่ใช่เฉพาะแค่ฟินในเรื่องของอาหารอีสานพื้นบ้าน ฟินไปกับบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมถ้ามาที่นี่สุขใจอย่างแน่นอน
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่มูลมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับ
แซ่บ